เอ้า มื้อนี้มาจะพาชมสวนมันฝรั่งบนดอยอ่างขาง เนี่ย มันฝรั่ง มันฝรั่งเบิดเลยครับนี่ ไผบ่เคยเห็นต้นมันฝรั่ง เบิ่งเอา เนี่ย เขาจะปลูกเป็นแถวเป็นแถว เขาจะเฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวไปเลย ปลูก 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 กบ กบ เนี่ย น่าจะได้ 2 เดือนแล้ว โอ้ย ฝนก็สิตก เบิ่งกันไป เดี๋ยวมื้อนี้พาชมสวนมันฝรั่งก่อน เนี่ยเขาก็ปลูกผักหอมเหมือนกันแถวทางดอย อันนี้ก็คือผัก เอิ้นผักกาด ผักกาดหินที่แถวญี่ปุ่นน่าจะเฮ็ดเป็นวาซาบิมา ถ้าจำบ่ผิด อันเนี้ย เนี่ย นี่แหละเป็นต้นวาซาบิอะ คืนแฮง เนี่ย ผักกาดใหญ่ บ้านเฮาเอิ้นผักกาดใหญ่ ถ้าจำบ่ผิดนะเนี่ย ผักกาดใหญ่ อันนี้คือต้นมันยังบ่งามหรอก เนี่ย ต้นผักกาดใหญ่ ใหญ่ส่ำใดก็ โอ้ ใหญ่ ใหญ่ แต่เบิ่งวิธีการปลูกมันฝรั่ง มันฝรั่งเทิงดอยนี่แซ่บกรอบหวาน เนี่ย ปลูกมันฝรั่งทั้งหมดเลย ใครเห็นสวนบัวหิมะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาเบิ่ง สิพาเบิ่งสวนบัวหิมะ เดี๋ยวสิพาขุดเบิ่งหัวมัน เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง แต่มื้อนี้เบิ่งสวนมันฝรั่งเทิงดอย ป๊าด หมอกเมฆ เนี่ย ถ้าครึ้มมารับรองอะ หมอกเมฆนี่แนมบ่เห็นก็แล้วกัน ระยะ 20 เมตรเนี่ย มันอยู่สูงเนี่ย งาม งาม งามคัก มันฝรั่งเขา แต่ก่อนบักวินินก็ปลูกหลายอยู่ แต่สมัยมาอยู่พี้ ก็พอได้ใช้อยู่ อยู่เทิงดอยน่าจะโล เดี๋ยวนี้น่าจะโลละ 23 บาทนะ ถ้าจำบ่ผิดนี่ อย่างถูกๆ แล้ว ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่อาจจะถึง 25 เพราะว่ามันเป็นรุ่น 2 นี่คือรุ่น 2 รุ่นแรกเขาออกหมดแล้ว เหลือรุ่น 2 อ่ะ โอเค เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาเบิ่งสวนบัวหิมะ เดี๋ยวจะชิม เอา แค่นี้แหละ